สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีนะคะ ลูกๆที่น่ารักทุกคนเลย วันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่2กับครูแต้มกันนะคะลูก เสียงอะไรมาแล้วนะ เสียงกระดิ่งมาแล้วก็จะต้องมีเสียงอะไรคะลูก ถูกต้องเสียงเปิดตัวด้วยเพลงนั่นเอง ไม่มาเลย โอเค วันนี้เราก็มาทำแบบทดสอบนะคะ ผลสัมฤทธิ์กัน กลัวไหม ไม่กลัว ทำไมถึงไม่กลัว ถูกต้องก็มีครูแต้มช่วยอยู่ไงคะใช่ วันนี้นะคะลูก และแล้วไปเลยลูกเหมือนเดิม วิ่งให้ไว สาวเท้าให้เร็ว ไปหยิบหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์มา ใครที่วิ่งช้า ก็ไม่ทันครูแต้มมาสิลูก วันนี้ครูแต้มจะพาทำหน้าที่ 167 และหน้า 168 นะคะ พร้อมค่ะ ว้าย ลูกใครหลอกให้ เด็กคนไหนเสียใจต้องเสียงนี้สิลูก อันเสียงเมื่อกี้ไม่ใช่ลูกศิษย์ครูแต้มลอก ถ้าเสียงลูกศิษย์ครูแต้มต้องเสียงแบบนี้
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ถูกต้อง เอาเสียงกระดิ่งไปเลยลูก มันต้องเสียงนี้ค่ะ มาเลย หน้าที่ 167 ในหน้านี้จะมี 1 2 3 4 5 มี 5 ข้อ ตอนนี้นักเรียนไปเอาสีมาลูก เดี๋ยวเตรียมระบายเลยนะ ครูแต้มก็จะทำไง ขยายตัวใหญ่ๆอีกเหมือนเดิม จะได้อ่านพร้อมกันทั้งครูทั้งนักเรียนเลยนะคะ
Okay. Yeah.
ไปข้อที่ 1 2 และ 3 เลยนะคะ พร้อม นี่ให้ระบายวงกลมตัวเลือกที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องมี 1 2 และ 3 นะคะ ข้อที่ 1 พร้อมหรือยังลูกแต่แบบปากกามาก่อนปากกามาก่อน จะได้สอนเด็กได้นะ โอเค ข้อที่ 1 นะคะลูก ว่านซื้อขนม นี่ ว่านซื้อขนม 25 บาท ให้เหรียญ10 3 เหรียญ เหรียญ10 3 เหรียญ 3 คูณอะไรลูก คูณ10 เป็นเท่าไหร่คะ3คูณ10ก็เป็น30สิคะครูแต้มนักเรียนก็30เขียนไว้เลย แปลว่า นักเรียนได้ ซื้อขนม25ให้ไป30นักเรียนจะได้ทอนกี่บาทคะลูก ง่ายไหม ข้อนี้ก็30ลบด้วย โอ้ข้อนี้ง่ายจังทำไมง่ายอย่างนี้นะ นะคะ30ลบ25ได้เท่าไหร่เชิญตอบเอง ได้ไหมง่าย นับต่ออีกได้เลย25 25ไปเลย ข้อที่2นะคะ นาฬิกา เรือนใด บอกเวลาตื่นนอนของหนูปุ๊กในตอนเช้า ตอนเช้าเข็มอันนี้ อันไหนที่เป็นตอนเช้าอู้นี่6 โมงเช้านี่บ่ายโมง13 นาฬิกานี่เที่ยงเพราะฉะนั้นเรือนไหนคะลูก นะคะ ถ้าเขาบอกตอนเช้านี่คือ6 โมงเช้านะแต่ถ้าบอกตอนเย็นตอนนี้คือ6 โมงเย็นนะคะลูกเพราะว่าเข็มอ่ะมันก็ยังวนอยู่แค่เลข1ถึงเลข12เองเนาะ เพราะฉะนั้นเลือกเองนะคะง่ายมากระบายสีใช่ข้อนี้หรือเปล่านะไม่แน่ใจเลย ต่อไป ผลไม้ชนิดใด บนเครื่องชั่งที่มีน้ำหนักมากที่สุด นักเรียนก็ดูว่ามันชี้ไปที่ เข็มไหนนะคะ1ช่อง1กิโลมีตัวเลขให้ด้วย อันนี้1กิโล2กิโลอันนี้ ดูเองง่ายจะตายข้อนี้ เลือกเองนะคะแล้วส่งมากูจะดูว่า ง่ายๆแบบเนี้ยใครยังจะบังอาจทำผิดอีกนี่โอ้ยครูแต่ช็อกเลยนะคะไม่ผิดหรอกเด็กเก่ง นักเรียนมีแต่คนเก่งๆใช่ไหมคะลูก ใช่ค่ะ ต่อไป ข้อที่ เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่จะทำถูก3ข้อนี้หน้านี้ก่อนต่อไปค่ะลูก ข้อที่4 5และข้อที่4ข้อที่5เอานะ น้ำปลาขวดละ25 บาท นะคะน้ำส้ม ขวดละ อ้าวน้ำปลาขวดละ32 บาท น้ำส้มขวดละ25 บาทน้ำผลไม้กระป๋องละ38 บาท ถ้าซื้อทุกอย่างอย่างละ1ชนิดต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ นักเรียนหาเงินที่จ่ายได้จากไหนคะลูก ซื้อน้ำปลา23 บาท 32 บาท น้ำส้ม 25 ผลไม้กระป๋องอีก 38 ซื้อทุกอย่างต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ วิธีการหาคำตอบก็คือเอาจำนวนเงิน มันทำยังไงคะลูก มารวมกันนั่นเอง นักเรียนก็เอา 32 นะคะลูก บวก 25 แล้วก็บวกด้วย 38 มาตอบในข้อนี้ โอเค ต่อไปนะคะ อ่านตามคุณครูค่ะลูก ขยายตัวใหญ่ให้แล้วเนี่ย ถังใบหนึ่ง บรรจุน้ำ50 ลิตร วงไว้เลย เติมน้ำครั้งแรก เติมลงไป 24 ลิตร ครั้งที่สองต้องเติมอีกกี่ลิตรจึงจะเต็มพอดี บรรจุได้50 เติมไปเท่านี้เราต้องการหาส่วนที่เหลือใช่ไหมคะ หาได้ยังไงลูก หาได้ไงคะ ถูกต้องค่ะลูกเอามาลบการเอาจำนวนที่บรรจุได้ตั้งไว้นะคะ แล้วก็ลบด้วยจำนวนที่เราเติมไป 24 ชึบ นักเรียนลองไปลบดูนะ ได้เท่าไหร่ก็มาหาคำตอบในนี้ โอเค เอาเสียงปรบมืออีกหนึ่งรอบไหมสำหรับคนที่จะตั้งใจทำและถูกทุกข้อ โอเค ต่อไปเป็นหน้าที่168จ้า มีกี่ข้อนับ ข้อ 6 1 2 3 4 5 6 7 มีอีก7ข้อ กลัวไหม ไม่กลัว ท้อไหม ไม่ท้อ ทำไมคะลูก เพราะมีใครช่วย ผู้ปกครองไม่ใช่ เพราะมีครูแต้มช่วยอยู่นะคะ โอเค
Okay. Yeah.
เดี๋ยวครูแต้มจะขยายให้ดูแล้วพาอ่านเหมือนเดิมนะคะลูก มาข้อ 6 ก่อนเลย ปากกาครูแต้มไปไหนแล้วปากกาครูแต้มไปไหนแล้ว กุ๊กไก่จัดตุ๊กตาจำนวน65 6 56เราเจอตัวเลขหนึ่งตัวแล้ว เป็น8แถว แถวละเท่าเท่ากัน แต่ละแถวจะมีตุ๊กตา4ตัว หาคำตอบได้โดยใช้วิธีการอะไรคะลูก การแบ่งออกด้วยจำนวนที่เท่าๆกัน หมายถึงการลบไปครั้งละ8 8 8 8 8ต้องลบกี่ครั้งนั่นเองนะคะ นักเรียนก็เอาความสัมพันธ์นะคะ เราก็ได้เท่ากับ56ตั้งไว้ การแบ่งออกด้วยจำนวนเท่าๆกันคือวิธีการอะไรคะ วิธีการ หารนั่นเอง ได้คำตอบเท่าไหร่เอามาใส่ในนี้นะคะลูกนะ บางคน จับมาบวกกันผิดเลย บางคนจับมาลบกันผิดเลย โอเค ความสัมพันธ์ก็ท่องแม่8ใช่ไหมคะ ข้อนี้9ท่องไปเลยหรือไปดูสูตรคูณก็ได้9อะไรได้ใกล้เคียง46อ้าว9คูณนี้มั่วอีกอะ6อะไร ทำไมครูแต้มสลับตัวเลขเนี่ยงงจังเลยสงสัยมันจะดึกเกิน6นะคะไปหาร49นักเรียนก็ท่อง6อะไรได้ไม่เกิน49ท่องไปเลยนะคะ แล้วเหลือเศษเท่าไหร่ ต่อไปข้อนี้ก็วิธีการหารเหมือนเดิม ตาง่าย หารออกมาอะไรได้เศษ2ท่องดูไหม5 5อะไรได้ใกล้เคียง22 4อะไรได้เท่ากับหรือใกล้เคียง16ลองดูนะคะ ข้อที่9ข้อที่9นัดโดยสารรถไฟฟ้าเป็นเวลา5วัน จ่ายค่าโดยสารวันละโอ้โห60 บาท เยอะมาก วัด นัดจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดนัดต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ วันเดียวจ่าย60วันที่2ก็บวกอีก60วันที่3บวกอีก60บวกด้วยจำนวนเท่าๆกันเท่าๆกันเท่าๆกันคือวิธีการ คูณนั่นเองนักเรียนก็เอา60ครูแต้มเขียนตรงนี้นะลูกนะ60คูณด้วย5นะ5คูณหลัก หน่วยก่อนคูณทีละหลัก5คูณ0ได้เท่าไหร่คะลูก ได้0 5คูณ6ได้เท่าไหร่ท่องไม่5สิลูก5 1 5 5 2 15 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30ไม่ต้องทดใส่ลงไปเลยเพราะว่าไม่มีตัวคูณอีกแล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะลูก ไม่บอกไปเลือกเอง และ3ข้อสุดท้ายนะคะ คราวนี้ดูนะอ่านพร้อมกับครูแต้มนะคะลูกนะ กาครูแต้มไปไหนแหละปากกาครูแต้มไปไหนแหละอ้าวดาวซื้อยางลบ8 บาท ซื้อดินสอ15 บาท และซื้อไม้บรรทัดอีก5 บาท ให้เงินคนขายไป40 บาท ดาวจะได้รับเงินทอนเท่าไหร่ นักเรียนก็จับจำนวนอะไรคะ สิ่งของที่เราซื้อไปทั้งหมดเอามาบวกกัน บวกได้เท่าไหร่ก็เป็นลบออกจาก40วิธีการจับกลุ่มครูแต้มบอกว่าถ้าบวกแล้วให้มันเป็นจำนวนเต็ม10จะง่ายมากเลยนะคะ เพราะอย่างเช่น10บวก3 13 20บวก5 25 100บวก8 108เราเรียนกันมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จับ15บวกกับ5ก่อนก็จะง่ายแล้วก็มาบวกกับ8อีกทีนึงแล้วไปลบออกจาก40ครูแต้มพูดเร็วไปไหมลูก ไม่เร็วเนาะเรื่องเงินนักเรียนถนัด ง่ายเลยให้เงินเท่านี้ทอนเท่านี้ขาดอยู่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราได้ใช้จริงๆในชีวิตประจำวันนะคะ ข้อใดเป็นการแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนที่เพิ่มขึ้นครั้งละ5หาเอง เรียนหมดแล้วข้อสุดท้ายนะคะ อ่านตามเลยค่ะข้อใดแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนที่เพิ่มขึ้นครั้งละ100หลักสิบหลักหน่วยเท่าเดิมหลักร้อยที่เปลี่ยนไปใบและ นะคะ โอเคสำหรับคณิตศาสตร์วันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะลูกเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย